สวัสดีจ้ะพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิพามาเฮ็ดซั่วไก่เนาะ ซั่วไก่ของเฮาก็สิมีส่วนประกอบดังนี้ ก็จะมีเป็นไก่นะพี่น้องเนาะ ไก่เดี๋ยวเอาแบบง่ายๆ ไปซื้อไก่ย่างดาวมาโลดเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็มีต้นหอมผักชีเนาะ ที่ขาดบ่ได้เลยก็จะมีแบบผักสะระแหน่ แล้วก็ผักแพวพี่น้อง หอมๆ เนาะ เว้าแล้วก็ไปพี่น้อง เฮาพากันไปเฮ็ดโลดเนาะ มันสิเดิกสิดื่นแล้วเด้ ตอนนี้ก็ โอ้ย สิเที่ยงคืนแล้วเด้พี่น้องเอ้ย บ่ได้เฮ็ดกับข้าวอันนี้บ่ได้กินง่ายดอกหว่า อันดับแรกเลยพี่น้อง เฮาก็สิมาฉีกไก่เนาะ ฉีกไก่ให้มันเป็นชิ้นๆ เด้อพี่น้องเด้อ ไก่ย่างห้าดาว ฉีกให้เป็นชิ้นๆ นะ เพราะว่าเราจะซั่วไก่นะพี่น้องนะ ก็สิฉีกให้มันเป็นประมาณนี้นะพี่น้องเนาะ นี่ ฉีกเลยจ้า อุ้ย น้ำในไก่แตกกระจุยกระจายไปเลย ฉีกให้เป็นชิ้นๆ นะพี่น้องเนาะ มันจั่งกินง่าย จะได้เข้าถึงน้ำถึงเนื้อนะ อีกก็เอาเบิดเลยเด้อพี่น้อง นี่เด้ออกมัน อยากแพนกล้องลงไปตามอยู่พี่น้องเอ้ย ขาตั้งกล้องก็บ่มี <laughs> ขาตั้งกล้องไม่มี ไม่มีอะไรเป็นใจเลยจ้ะ อยากเป็นยูทูบเบอร์แต่ว่า <laughs> บ่มีอหย่างพร้อมจักอย่าง ยูทูบเบอร์พอกระเทินเด้อ ยูทูบเบอร์พอกระเทินเด้อพี่น้องเด้อ นี่เด้อพี่น้อง ฉีกไก่จ้ะ ฉีกไก่ ฉีกไก่ให้คนดูเดี๋ยวมันเป็นฉีกไก่ให้ลิงดู <laughs> นี่ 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 ฉีก ฉีกให้มันเป็นฝอยๆ เด้อพี่น้องเด้อ เนี่ย ให้มันเป็นแบบนี้ ส่วนมากก็จะเคยเฮ็ดกันอยู่แล้วเนาะ ซั่วไก่เนาะ ถ้าคนอีสานบ้านเฮาเลย น่าสิมีทุกภาคอะเนาะ ซั่วไก่นะ นี่ ฉีกสิ นี่ ฉีกสิ นี่ ก็ฉีกไปเป็นอย่างนี้ ฉีกไป ฉีกไป ว้าย ไก่บ่ทันได้ตายบ่นี่ มันสิโดดออกจากหม้อข้อยเด้นี่ ไม่ เห็นท้องลกบ่ <laughs> เรียบร้อย เดี๋ยวจะให้ดูว่ามันเป็นยังไง ฉีกเลี้ยวเลี้ยวมันเป็นจังซี่เด้อ ว้าว อุ๊ย ลืมปิดตู้เย็นน่ะ ตั้งโดนตั้งนาน <laughs> ลืมปิดตู้เย็นหามเลย ไฟเฟยไปแล้ว นี่พี่น้อง แล้วแล้วก็สิได้เป็นจังซี่ ฉีกไก่ให้เป็นชิ้นๆ จังซี่เด้อ จังซี่เด้อ นี่ชิ้นๆ จังซี่เด้อ นี่ เห็นบ่ เออ จังซี่ล่ะ กล้องหลุดเฟรมมาจากเมื่อกี้นี่ หน้าดำปิ๊ดปี๋เลยจ้ะ <laughs> ต่อไปเฮาก็สิมาตั้งน้ำเด้อพี่น้องเด้อ
น้ำเดือดฟดๆๆๆๆ แล้วเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเฮาก็สิใส่เนื้อไก่ลงไป แหม น้ำสีเหลืองทองว่าซั่น น้ำซุปสีเหลืองทองคักขนาดเลย ใส่เนื้อไก่ลงไปเลยพี่น้อง เดี๋ยวรอให้มันสุกจักหน่อยนะจ๊ะ ต้มไก่ให้มันเดือด ฟุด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  แน่ โอ้ เดือดแล้วพี่น้องเอ้ย เป็นตาแซ่บแท้ หอมๆ เด้อตอนนี้ ใส่ข้าวคั่วลงไปบัดทีนี้ ใส่ข้าวคั่วให้น้ำมันข้นๆ เด้อพี่น้องเด้อ ทางอื่นใส่บ่ แต่ว่ากาฬสินธุ์ใส่เด้ เนี่ย เดือดฝุดๆๆๆ เลย หอมๆ ใส่ข้าวคั่ว คนจักหน่อยให้ข้าวคั่วมันสุกเด้อพี่น้องเด้อ ให้ข้าวคั่วมันสุกจักหน่อยนะพี่น้องนะ นี่ เติมจักหน่อย มันบ่ข้น คนต่อจักหน่อยให้น้ำมันเดือดเนาะ ให้ข้าวคั่วมันแตกตัวนะพี่น้อง น้ำมันสิได้ข้นๆ เด้อ อันนี้ใส่แป้งนัวลงไปจักหน่อย เพื่อความนัว เปิดต่อมรับรสของลิ้นเราเด้อพี่น้องเด้อ คนๆ จักหน่อย หอมคัก หอมเป็นตาหน่ายคัก ได้กลิ่นความนัวเด้อ นะ สุกแล้วก็โรยผักลงไปพี่น้อง ผักชี ต้นหอม ผักมิ้น สะระแหน่นะพี่น้อง แล้วก็ที่ขาดบ่ได้เลยเด้อ ของการซั่วไก่นี่คือผักแพวพี่น้อง หอมหอม อุ้ย น้ำลายแตก หอมคัก คนๆๆ ให้น้ำให้ผักเข้ากัน ให้กลิ่นมันลอยตลบอบอวนไปเลยพี่น้องเอ้ย คนจักหน่อย คนๆๆ คนๆๆ <laughs> คนๆๆ คนเข้าไป คนเข้าไป นี่ หอมคัก หอมคักพี่น้องเอ้ย อยากให้กลิ่นมันออกไปได้เด้อ ได้ที่แล้วก็เติมบักพริกผงลงไปจ้า ชอบรสจัดจ้าน ชอบเผ็ดก็ใส่ลงไปเยอะๆ โลด ใส่แซ่บปากลำบากตูดเด้อ <laughs> ใส่หลายก็ได้เนาะ หอมคักพี่น้องเอ้ย โอ้ย น้ำลายแตก โอ้ย สุกแล้วพี่น้องเอ้ย ปรุงกันเด้อ บีบบักนาวใส่แซ่บนัวเข้าไปอีก